จากรายงานเกี่ยวกับโรคมะเร็งปีพุทธศักราช 2543 พบว่าสถิติผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในทวีปเอเชียมีแนวโน้มสูงขึ้น เนื่องจากการป้องกันที่ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ทำให้เกิดการเสียชีวิตจากมะเร็งชนิดนี้สูงกว่าที่ควร ซึ่งในทวีปเอเชียพบมากเป็นอันดับที่ 3 ของโรคมะเร็ง
ลักษณะอาการของมะเร็งลำไส้นะครับ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่มาปรึกษานะครับ ด้วยเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมักจะพบว่ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายที่ผิดปกติไป นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องเสียท้องผูกนะครับ ที่แต่เดิมเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน นะครับ มีเรื่องของถ่ายเป็นมูกเป็นเลือด นะครับ มีลักษณะของ ผอมลงน้ำหนักลดเบื่ออาหาร ส่วนปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะตั้งแต่อายุที่มากนะครับอายุ 60-70 ปีขึ้นไปนะครับ ผู้ที่มีประวัติในครอบครัวนะครับ ว่าเป็นมะเร็งลำไส้มาก่อนนะครับ ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ มากกว่า 1 คนนะถึงจะถือว่าเป็นความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตอนเริ่มกำเนิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลักษณะติ่งเนื้อเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายโตขึ้นนะครับ จากติ่งเนื้อเล็กๆขยายโตขึ้นเนี่ยมันใช้เวลาร่วม 5 ปี 10 ปี
จากสถิติของสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่าโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 3 ของประเทศไทย มะเร็งลำไส้ใหญ่จึงประดุจดังเพชฌฆาตเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไทยในปัจจุบัน
ในศิริราชเราเนี่ยผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ปีหนึ่งนะครับ 300-400 ราย พูดง่ายๆเราผ่ากันเนี่ยวันละอย่างน้อย 1 ราย นะครับ ก็เป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเราพบว่าแนวโน้ม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดิมเราพบว่าเจอในผู้สูงอายุมาก ปัจจุบันเรากลับพบว่าในวัยทำงานเนี่ยนะครับ อายุ 30-40 ปีเนี่ยครับพบโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมในอดีตนะครับ ก็เราคงเชื่อว่าคงมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง
จากสถิติพบว่าจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้เพิ่มขึ้นทุกปี เนื่องจากคนในปัจจุบันมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ และละเลยการดูแลสุขภาพเบื้องต้น
คนที่ชอบทานอาหารประเภทที่ว่า รับประทานอาหารที่มีกากน้อยนะครับ ไม่ค่อยชอบทานผักผลไม้ ทานอาหารพวกเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้อแดงมากๆเพราะฉะนั้นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงจริงๆเนี่ย นะครับ ก็คงจะเป็นอาหารที่เป็น จะเรียกว่าเป็นอาหารเนื้อสัตว์นะครับ เนื้อแดงจำนวนมากๆ โดยที่ไม่ได้ทานร่วมกับผักนะครับ เราควรจะทานอาหารที่มีความหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอาหารที่เป็น มีเส้นใยมากนะครับผักผลไม้ต่างๆนะพวกไฮไฟเบอร์พวก grain ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการสูบบุหรี่ดื่มเหล้านะครับหรือแม้แต่ความเครียดมากๆเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่ง
จะอย่างไรก็ตาม การป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ก็ย่อมที่จะดีกว่าการรอรักษา เพราะฉะนั้นควรเลิกพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดโรคดังกล่าว ก็จะสามารถหลีกและห่างไกลจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างแน่นอน
สำหรับกรณีที่สงสัยว่าตัวเราเองจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือมีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ก็คงจะง่ายที่สุดเลยคือสังเกตนะครับ ลักษณะการขับถ่ายของเรา นะฮะสังเกตสุขภาพทั่วไปว่ามีความเปลี่ยนแปลงไหมนะครับมีผอมลงน้ำหนักลดเบื่ออาหารมีถ่ายอุจจาระมูกปนเลือดหรือเปล่า นะครับมีท้องเสียท้องผูกที่ผิดสังเกตนะครับอย่างเช่นว่าไม่ได้ไปทานอาหารอะไรผิดปกติเลยทานอาหารที่บ้านธรรมดาเนี่ยทำไม เดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวท้องผูกซึ่งจากเดิมไม่เคยเป็นซึ่งง่ายว่ามีการเปลี่ยนแปลงของการระบบขับถ่าย มะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะแรกนะครับระยะที่1หรือแม้แต่ระยะที่2นะครับส่วนระยะที่เลยไปแล้วนะครับเป็นระยะที่3ที่4นะครับก็ต้องมีการรักษา ด้วยการผ่าตัดร่วมกับการ ให้ยาเคมีบำบัดนะครับหรือการฉายแสงนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม อัตราการมีชีวิตรอดของผู้ป่วยเกิน5ปีนะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆ